สวัสดีครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ มาต่อกันในคลิปนี้นะครับ ทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official นะครับ ที่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในบรรยากาศ รีวิว ทางร้านปลายนาหมูกระทะแคมป์นะครับ ผมยัง อยู่พื้นที่อยู่นะครับ นี่ มาเบิ่ง เห็นช่างไฟกำลังเดินไฟนะครับ เดินเป็นไฟ เพิ่นสิลงไฟเป็นหลอดไฟสายครับ นี่ เดี๋ยว <coughs> โอ้โห ต่อสายแล้วนะครับ นี่ ถึงแล้วนะจ๊ะ ปลายนาหมูกระทะห้าร้อยเมตรนะครับ นี่ครับ ตรงเข้ามาคือแยก แยกจากกาฬสินธุ์สมเด็จสิไปสกลนครเลี้ยวขวาเข้ามาเนี่ยก็จะผ่าน มันจะเป็นประตู <coughs> ซุ้มทางไป มหาลัยกาฬสินธุ์นะครับ ก็ผ่านมาโรงเบียร์โรงเบียร์ก็ประมาณ บ่ถึงกิโลครับก็มาฮอดทางเข้าไปหน้าหมูกระทะแคมป์ นี่ เดี๋ยวพาเบิ่ง นี่ครับเพิ่นเดินแรกนี่ก็จะได้เห็นไฟแล้วครับ ท่านอยู่เนาะ <coughs> รีวิวบรรยากาศให้เบิ่งครับพี่น้อง พอดีล่ะสิเข้าไปร้านกะพระอาทิตย์กำลังตกเห็น แสงอาทิตย์ลับฟ้ากำลังสิตกดินพอดี นี่ สาย อันนี้ก็สาย ฮอดดีโทรหาผมนะครับสายเล็กข้างล่างนี่ ก็ พอดีมันเป็นสายแบบ เสี่ยงกงนะครับก็ใช้งบประมาณ บ่หลายครับเดินทางเดินสายลงไปก็ใช้งบอยู่ สองพัน สองพันหนึ่งร้อย นี่แหละ นะครับประหยัดได้หลายเติบอยู่ โอ้นั่นเห็นบ่นายช่างมันกำลังดับติดไฟให้ แสดงว่ามื้อนี้ได้เห็นไฟ ทางแล้วแม่นบ่ครับเนี่ย
เห็นเห็นแค่นี้แหละครับ
ฮอดหัวเนาะ
นี่นี่นี่เห็นซ้ำนี่ละมันคำก่อน
เออได้ซ้ำนี้ก็ดีแล้วนายช่าง
มือจะมาต่อยอดมันอีกครับ
ฮอดดีครับป๋อมแปมคือสิรุ่นว่าซั่นเนาะเพิ่นก็อยากถามข่าวติดทางร้าน
ครับ ครับ
นี่ครับขอบคุณนายช่างนะครับ
ครับผมครับครับ
เพิ่นเบิ่งบริการให้ เอาได้ไฟเข้า
ครับพ่อไอ้ ค่อยเป็นค่อยไปนี่ละ
ครับ ลูกค้าเพิ่นก็มาเมื่อวานก็มาแน่นอยู่ ฮอดนี่แม่นบ่ครับฮอดหม้องหลอดนี่บ่
นี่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 ลอง
อืม
เพราะว่ามือเช้ามาสวยๆแต่ว่าสิเฮ็ดขามทางมาได้
มาสวย อ๋อแต่แต่
ทั้งลูกน้องก็บ่มีครับ
ครับ ฮอดดีเพิ่น บอกไว้ประมาณสามร้อยเมตรสามสิบหลอดครับนี่แบบนี้เดินเข้าไป ที่ร้านเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ด้านหน้า อ๋ออยู่ตรงข้ามหอพักหอพักอยู่ทางหน้าตัวนี้ นี่ครับ เดินไฟเด็กช่างก็ฝีมืองานก็ โอเคอยู่ด้วยครับนี่ อันนี้เป็น หอพักนะครับ โซนนั้นก็เป็น ส่วนมากก็จะเป็นหอพักนะครับนู้นในพี่น้องในเบื้องบรรยากาศนี่ นะครับเป็นหอพักเป็น หอพักนักศึกษา นี่ครับจุดไฟเพิ่นลงสายที่เพิ่นลงไฟ นี่ แปลงไฟนะครับนี่ เอาหม้อแปลง ลากตัวนี้เข้าไป ในลานนะครับ ตรงไปห้าร้อยเมตร ไป พี่น้องเดี๋ยวสิพาเข้าไปข้างในลานนะครับ <coughs> รีวิวรีวิวนะครับ ช่วงวันหยุด ก็เลยเอ้า บ่ได้ไปทางใด มาเก็บบรรยากาศตั้งปลายนาหมูกระทะให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งแรงนี้ <coughs> มีโฟกซองนะครับโฟกซองของ อ่าน้องๆ เป็นนิสิตนักศึกษาของม.กาฬสินธุ์นะครับที่น้องมาออดิชั่นมา อา อาจารย์ปิยะพามานั่นอาจารย์ปิยะก็เป็นเจ้าของห้อง อัดเป็นอาจารย์ที่ม.กาฬสินธุ์แล้วก็มีห้องอัดโอโอเรคคอร์ดนะครับ ศิลปินในค่ายมันก็น้องเนยยาดา ที่อาจารย์ปิยะเพิ่นพาเขามาออดิชั่นแรกนี้น้องก็จะได้มาเล่นเป็นมื้อแรกนะครับ น้องข้าวฟ่างก็น่าจะมามื้อนี้นะครับที่เพิ่นขึ้น เวทีที่ร้องเพลงของอีหลาอุ๋งอิ๋งมื้อนั้น นะครับเดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศนะครับถ่ายเป็นคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง พอชิตะก็ยังอยู่น้ำกันนะครับ ถือว่ามาสนับสนุน support ทีมงาน ครอบครัวสาวน้อยเฮาจุดหนึ่งก็ถ้ามีโอกาสมีเวลามาแสดงใกล้ๆเพิ่นก็ ก็จะได้เข้ามา <coughs> มาอุดหนุนกันนะครับเห็นว่า นี่ อ๋อพอเราถางป่านี่ครับ พอหลุดจากกำแพงวัดแล้วนี่มันมีหนองสวยงามนะครับหนองนี่ นี่ โอ้ มองเห็น หนองน้ำ ยามแลงก็สิมองสอดหนองนี่ไปแล้วก็สิเห็นไฟร้านเลยครับ บรรยากาศแคมปิ้งแคมปิ้งเข้าค่ายประมาณนั้นนะครับ ต้อง อ่าพื้นที่เป็นส่วนตัว สงบ ยิ่งวันที่เก้านี้ก็จะเริ่มมื้อแรกของงานงิ้วสมเด็จนะครับซึ่งจุดที่ร้านฮอตดีอยู่นี่ก็ห่างตัวอำเภอสมเด็จไม่ไกล อยู่เขตหน้ามนอยู่ก็จริงครับแต่เขตติดกับสมเด็จก็ เมื่อกี้ผมก็เข้าไปเฮ็ดธุระอยู่ ทางในอำเภอสมเด็จครับบ่บ่ไกลครับ <coughs> ก็ช่วงงานงิ้วอาจจะลูกค้ากลุ่มนึงเพิ่นก็สิได้มาทางร้าน ไม่แน่นะครับเขาดาวอาจอยู่อยู่นี่อาจจะมี งานมีกิจกรรมเขาดาวก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เอฟ ซี พี่น้องถามว่าไผเบิ่งร้านให้ทาง ฮอตดีป๋อมแป๋มก็ มีทาง น้องยุ้ยยุ้ยแฟนฮอตดีนะครับแล้วก็ เรน้องเรนะครับ แล้วก็ส่วน ทีมงานที่ อยู่ เบิ่งในส่วนครัวเติมทาน ก็จะเป็นของ พ่อแม่ของน้องฟิล์ม นะครับที่เคยมาอยู่เป็นศิลปิน ลำเพลินโชว์เฮา โอ้โอ้มีลูกค้าแล้วตอน ลูกค้ามาแล้ว ผู้ใดนั่น อ๋อ สวัสดีครับน้องเพชรเอ้าสวัสดีครับก่อน เอ้า ตกใจบ่ สวัสดีก่อนเลยลูก ลุงอาชิตะก็กำลังจะมา ลุงอาชิตะกำลังออกมาน่ะ สวัสดีกันเลย เออ สวัสดีครับอันนี้เฮียเพชรนะครับ รับลูกค้า ไฟข้างหน้าเพิ่งก็ติดแล้ว มาแล้วลูกค้ามาแล้วครับ สองโต๊ะแล้วตอนนี้ แม่ตา เล่อันอันแวบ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 นี่ฮะเล่ แวบแวบนี่เขาตั้งทั้งหน้าได้บ่ หน้าป้ายไหม มาแล้วครับ สภาพ
นะ เข้ามาฉันแต่งเวลานะครับถือว่า
ลูกค้าเขาตะเวนอยู่เด้อครับ
ซึ่ง ตามใน เอ็ม วี ที่ติดตามกันเลย
โอ้มอเตอร์ไซค์เพิ่น
มีชายหนุ่มชายฉกรรจ์ชายโสดสูงวัยมานั่งกับสาว เราใช้เงินซื้อเวลาซื้อ ใช้ความรู้สึกบ้าง ต้องยอมจ่ายบ้าง
คลิปนี้พาพี่น้องเบิ่ง
นี่มาจากพี่ชายของผมที่ท่านก็ยอมรับตรงๆนะว่าเวลาใช้เงินซื้อแล้ว ก็รู้ว่านั่นไม่ใช่ความรักแต่ว่าท่านบอก ท่านชอบอะไรที่ได้แล้วท่านส่งความรักกลับมาให้
บรรยากาศ ดีครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง
เชิญ ที่ท่านเคยขอไป
สมาชิกฝูงนี้
เราไม่ได้เข้า
ชมบรรยากาศ นี่ สวนกล้วยอันนี้มัน อนาคตฮอตดีครับโอ้ป่ากำลังกิน อาจจะมีกิจกรรมหรือทำอะไรเพิ่มเติมอาจจะมีอยู่ครับ นี่ต่อมาทางหลังนี่อาจจะ ปลูกปอดเทืองบ่ก็จังคอยดู โครงการโปรเจกต์ต่อไป กล้วยเจ้าเดียวเลยครับเนี่ยมันเป็นสิบกว่าสองสี่หกแปดสิบสองครับสิบสองตัว ลูกค้ามาแล้ว คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้นะครับกับบรรยากาศปลายนาหมูกระทะในวันที่เจ็ดของการเปิดร้านนะครับถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่เจ็ดแล้วเพิ่นเปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเนาะยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมามื้อนี้ก็วันที่หกแล้วเปิดมาเจ็ดวันก็ถือว่าผลการ ตอบรับ ของลูกค้าก็ มาดีครับมาดี ก็มาเก็บบรรยากาศรีวิวบรรยากาศปลายนาหมูกระทะแคมป์ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับผู้ใดท่านใด เอฟ ซี เฮาพ่อพ่อแม่อยู่ไกลก็มาอุดหนุนได้นะครับฝากร้านมาที่ หรือทักเข้ามาที่เพจ ปลายนาหมูกระทะแคมป์นะครับก็ได้นะครับสำหรับคลิป นี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับทางช่องสอหนุ่มทะเบียนเจียน Official เจอกันในคลิปหน้าครับเอาฝากบรรยากาศ ลมเย็นบรรยากาศวิวดีๆสวยๆให้พี่น้องเบิ่งรับชมกันครับ